เล่นลูกนะคะรอเล่นนะคะ มี 3 ภารกิจในวันนี้นะคะ ที่เจมีไนน์จะได้ทำนะคะ ได้แบบที่ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราว อาจจะเป็นคำพูด อาจจะเป็น ปัญหา อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ดูว่าเจมีไนน์นะคะ จะรับคำท้านี้หรือไม่นะคะ กับภารกิจแรกค่ะ เปิดมาเลยจ้า
เวลาอากาศหนาวคนมักแก้หนาวด้วยวิธีใด ใส่เสื้อกันหนาวดื่มน้ำอุ่นหรือกอดคนข้างๆ ฮะอะไร <laughs>
ยังไงจ๊ะ เวลาอากาศหนาวคนมักจะแก้หนาวด้วยวิธีใด เราซาวเสียงกันก่อนไหมลองถามไหม
อ่ะได้สิได้สิ
ถามไหมอ่ะด้านล่างค่ะ ด้านล่างนะคะ เวลาอากาศหนาวนะคะ คนมักจะแก้หนาวด้วยวิธีใดบ้าง นอนกอด นอนห่มผ้า เศร้ามากนอนห่มผ้านะคะ แต่ว่าเป็นวิธีที่ดี เป็นวิธีที่ดีห่มผ้าหนาๆก็ได้นะคะ แก้หนาว
ถ้าเป็นผมกอดคนข้างๆครับผม
จ้ะ ก็ คือต้องเลือกไหมว่าคนข้างๆที่เราจะกอดต้องเป็นใคร
แล้วแต่ว่าคนข้างๆตอนนั้นจะเป็นใคร
คนข้างๆตอนนี้ในใจเราเลยเป็นใคร
มาม้าครับผม
กอดมามาจะได้หายหนาวนะคะกอดคน
กอดแม่
กอดคนในครอบครัว นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนก็เหมือนคนในครอบครัวของเจมีไนน์ เหมือนไหม เหมือนเราก็คือมัมหมี่คนหนึ่งถ้ามามาไม่ว่างกอดมัมหมี่ได้ไหม
ครับ ได้ จะกอดใครก็กอดไปแต่ว่าถ้าหนาวเนี่ย <laughs> จะต้องทานิวยากรเดี๋ยวผิวแห้ง
ถูกต้อง
ไม่ได้เลยนะ
นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากผิวแห้งนะคะ ช่วงอากาศหนาวนะคะ ก็อย่าลืมค่ะใช้นีเวียเซียนอีนะคะ เพิ่มความฉ่ำให้กับผิวได้
ถูกต้องใช่ใช่ใช่ จริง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 
ใช่ นะคะบางทีเราก็ทนสู้ไม่ต้องกอดใครก็ได้ทานีเวียจบ
ใช่ใช่ใช่
นะคะโอเค
ครับผม
จ้า มาภารกิจต่อไปเดี๋ยวดูสิเรามารับคำท้ากันดีกว่าว่าข้างในค่ะจะมีปัญหาอะไรนะคะ ให้เราได้มาแก้ไขกันบ้างนะคะ ตันตันดันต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 ัน
อุ้ย
จ้ะ ไม่คือถ้าเป็นอะไรที่พูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
เออ
แต่ว่ามันพูดได้ไหม
พูดได้สิ
อ่ะพูดได้พูดได้
ขอท่าโพสหนวดแมว <laughs> แค่นี้เลยนะเมื่อกี้มาอย่างยาวเลย
ขอท่าโพสหนวดแมวและหนวดแมวทั้งหมด3ท่า หนูจะรับคำท้านี้หรือไม่
ถ้าผมไม่รับแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าคุณไม่รับแคมเปญดำเนินต่อไปไม่ได้
โอเคงั้นทำครับ
โอเค นะคะมาค่ะเรามาดูนะคะเจมีไนน์ได้รับคำท้าแล้วนะคะว่าให้โพสท่าหนวดแมวนะคะทั้งหมด3ท่าท่าแรกค่ะหนวดแมวของเจมีไนน์พร้อม So cute น่ารักเกิน อันนี้คือท่าแรก อ๋อฝั่งนั้นด้วย ขอฝั่งนั้นด้วย ท่าที่สองหนวดแมวของเจมีไนน์ค่ะ เป็น feel แบบแมวแบบบ๊อบแบ็ค นะคะท่าที่สามค่ะหนวดแมวของเจมีไนน์ค่ะ อันนี้เป็นแบบแมวแบบค่อนข้าง fierce ด้านไกลๆลูกไกลๆทำหนวดแมวไปไกลๆแมวแมวแมว ด้านหลังลูกด้านหลังลูกไป บนรถไฟฟ้าจับรถไฟฟ้า จ้านะคะอันนี้ไม่ได้เรียกลงมานะคะ
รู้จักผมไหมครับ
อุ้ยมีคนถ่ายรูปลูกคนนั้นค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
Where you from จ้า
ค่ะ ลูกชื่อเจมีไนน์นะคะ
ครับผมฝากตัวด้วยครับ
แกเป็นดาราค่ะ แล้วแกเป็นนักร้องด้วย ตอนนี้แกเป็นพรีเซนเตอร์ของนีเวียค่ะ บอกละบอกละ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณนะคะ thank you for support นะ